สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ที่ไหนรู้หรือไม่ มาชมบรรยากาศเส้นทางของการเดินทางวันนี้กันค่ะ และแล้วเราก็พบเขากู้มันนะคะ นี่เขากู้มันนะคะ และอากาศที่นี่นะทุกคนดีมากๆค่ะ ทุกคนรู้หรือไม่ที่นี่ที่ไหน นี่เลย ม้านะคะ จะมีฟาร์มม้าเล็กๆนะคะ ก็จะมีม้าอยู่หลายตัวนะคะ ทุกคนมาชมนะคะ อากาศดีมากๆ และตอนเช้าๆอย่างนี้นะคะ ม้าก็จะออกมา เพื่อรับแสงแดดนะคะ มาชมรอบๆเส้นทางที่เราจะเดินทางกันค่ะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ ล้อมรอบด้วยทิวทัศน์ที่บอกได้เลยว่าหาชมยากค่ะ และที่นี่นะคะก็จะมีเส้นทางการปั่นจักรยานด้วยค่ะ เพราะที่นี่อากาศดีมากๆ พร้อมกับบรรยากาศที่สวยงาม แล้วเราก็มาถึงจุดนี้เลยนะคะ ที่นี่ที่ไหนเอ่ยทุกคน ที่นี่ก็คือวัดนะคะ เราจะมาทำบุญที่วัดกันค่ะ และวัดแห่งนี้นะคะก็เป็นวัดป่านะคะ ก็บอกได้เลยว่าบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ พอเรามาถึงนะคะ ทุกคนเราก็จะเห็นนี่เลยแชแววไก่ค่ะ ชอบมากๆกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ใครชอบเหมือนกันไหมเอ่ย ต่อมาเราก็มาไหว้พระกันนะคะ ทุกคน เราจะมาไหว้พระทำบุญกันค่ะ มาค่ะ มากราบพระกันนะคะ มีดอกไม้สวยๆ ไหว้พระพุทธรูปค่ะ แล้วเราก็นำอาหารมาถวายพระด้วยนะคะ เป็นอาหารสดๆที่เราปรุงเองค่ะ แล้วก็นำปัจจัยมาร่วมทำบุญด้วยค่ะ ก็จะมีหลายตู้นะคะ ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ จะมีค่าน้ำค่าไฟด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มากรวดน้ำนะคะ แล้วเราก็มาชมบรรยากาศของวัดกันค่ะ บอกได้เลยว่าร่มรื่นนะคะ มีความสุขแล้วก็เต็มไปด้วยความอิ่มบุญ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆค่ะ ร่มรื่น จะมีองค์พระศิวลีค่ะ แล้วเราก็มาชมเส้นทางกลับบ้านกันนะคะ มาดูบรรยากาศ และที่นี่นะคะก็ล้อมรอบด้วยเมืองอุตสาหกรรม แต่ว่ามีบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งนะคะ แล้วพบกับคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดพาชมบรรยากาศสวยๆ แล้วก็มีความสุขค่ะ อยากเห็นทุกคนมีความสุขกับสาววีโอค่ะ ขอบคุณค่ะ